ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูการ fix material แล้วก็มาเดินชมห้องของ NEO กันนะครับจากหนังเรื่อง Matrix นะครับแล้วก็ห้องของ คีนูรีฟ นะครับชายผู้ตามหากระต่ายหรือว่าพี่ John Wick ของเรานั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นห้องของ John Wick ของ NEO นะครับก็จะเป็นห้องตามที่เคยเปิดให้ดูไว้นะครับแต่ว่าก็จะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับคือ material ก็อาจจะไม่ชัดเหมือนตอนที่อยู่ใน preview หรือตอนที่เห็นในหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ไปที่ผมจะเปิด Windows นะครับเราไปที่ Detail Panel นะครับ เปิด Detail Panel 1 ขึ้นมานะครับแล้วเอา Detail Panel มาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า Material มันไม่ชัดเพราะอะไรใน Content Browser นะครับ เราเปิด Content Browser มาแล้วก็จะเห็นว่าในหัวข้อนี้ก็จะมี Apartment มี Material มี Texture ที่เขาใช้ในงานอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเราจะแก้นะครับ วิธีการแก้ก็ทำดังนี้นะครับ วิธีการแก้ก็คือเข้าไปสมมติว่าเข้าไปคลิกที่ตัวอาหารตรงนี้นะครับงั้นเราก็กดปุ่ม Ctrl B นะครับ Ctrl B boy นะครับ Ctrl B boy ก็จะ browse ไปที่ตัว material ที่เราใช้อันนี้นะครับ double click material เอ้ยขอโทษครับ double click model เข้ามาแล้วกด browse ไปที่ material อีกหนึ่งครั้งก็จะเจอ material ลูกนี้นะครับ ที่ใช้สำหรับตัวอาหารจานนี้ double click อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเจอตัวอาหารแล้วก็เจอ bitmap <coughs> ขออภัยครับที่ใช้เป็นภาพที่สุดอยู่ในงาน กดปุ่ม browse อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะ browse ไปที่ตัว material ตัวที่เป็นอาหารนะครับ จะเห็นว่า material มันถูกใช้เป็น from texture group อยู่ แล้วก็ bitmap ก็เลยไม่ชัด เรากดตรงนี้นะครับที่ map gen นะครับให้เป็น no bitmap พอเป็น no bitmap แล้วก็กด save ก็จะอาหารก็จะชัดนะครับ สังเกต ก็เป็น sausage แล้วก็เป็นพิซซ่า คราวนี้มันมี material map หลายอันในห้องของ NEO นี้เลยนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถต้องแก้หลาย ๆ ตัววิธีการนะครับ เราไปดูที่ Content Browser ของเรานะครับ ก็ในตัวที่เก็บ texture นะครับ วิธีการแก้แบบรวมทีเดียวนะครับ ก็คลิกกดรวม texture ทั้งหมดเลยนะครับ กดคลิกซ้ายที่ตัวที่ 1 นะครับ แล้วกด shift ค้างไว้จนมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าเราจะเก็บ material ไว้ที่ไหนก็ตาม ตัว texture นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วเราเลือกไปที่ Asset Action แล้วก็ Block Edit via Property Matrix นะครับ มันอาจจะใช้เวลาช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ speed up วิดีโอนะครับ ตอนที่ block ตัวนี้นะครับ แล้วเราไปที่ texture นะครับ ขออภัยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตรงนี้นะครับ เป็น level of detail ตรงนี้นะครับ ที่ map gen ตัวนี้นะครับ เรากดเข้าไปแล้วเลือกเป็น no bitmap เขาอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการ gen map ทั้งหมดให้เป็นชัดทั้งหมดทั้งงานนะครับ ก็ประมาณ 104 103 104เหลือ 98 แล้ว มันก็จะชัด ทีนี้ material ทุกตัวก็จะชัดทั้งหมดเลยนะครับ เข้าไปดูได้ทีละชิ้นเลยโค้กยี่ห้ออะไร ไฟทีวีทุกอย่าง แม้กระทั่งตัวแผ่น นะครับทุกอย่างเป็นเรียลไทม์หมดนะครับ เป็นห้องของคุณ NEO ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเห็นเหมือนที่ผมทำ preview โชว์นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคสั้นๆนะครับ ในการปรับหนังเป็นหนังเลยนะครับ ช่วยให้เพื่อนๆสามารถปรับให้ Map Texture โดยใช้ Map Gen นะครับ ฝุ่น เทป คิดถึงสมัยเก่าเลยครับ CD DVD burn หนังกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น tip and trick สั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นการ preview โชว์ห้องของ NEO ที่ผมได้โชว์มา 2-3 วันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเดิน Real Time ได้บน Unreal Engine เลยนะครับ เพื่อนๆที่มีพื้นฐาน SketchUp Revit 3dsmax สามารถสร้างงาน Real Time ลักษณะอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไปดูแผ่น เมนบอร์ดกัน นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีคอร์สออนไลน์เพื่อนๆสามารถเข้าเรียนผ่านได้หน้าเว็บไซต์นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าเรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ผ่าน Google Drive ไม่จำกัดเวลานะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้